ทุกคน สรุปว่า confirm แล้ว แม่หมอแม่นนะเนี่ย ฮ่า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 แค่นั้นเลย บอกแค่นี้เฉยๆ
สวัสดีครับ แม่ วันนี้มาเช้านิดนึงนะครับ ตามเวลาประเทศไทย เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที ขมวดคลิปของเรามาแล้วครับ คลิปเด่น คลิปดัง คลิปดี คลิปเด็ดในกระแสโซเชียล ทุกๆ สี่ถึงเจ็ด ชั่วโมง แม่ สี่ถึงแปด ชั่วโมง ขยับมานิดนึงก็แล้วกัน มีข่าวคราวอะไรที่น่าสนใจในทางโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram TikTok หรือว่าโลกบันเทิง เราพยายามจะขมวดนำมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ แม่ตั้งแต่เมื่อคืน นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว เมื่อคืนน้องฐิสามาดึกไปนิดนึงนะครับ ตามเวลาปกติน้องจะมาเวลาประมาณสักสองทุ่ม เมื่อคืนมาสามทุ่มเกือบสี่ทุ่ม แล้วก็อยู่นานนิดนึงนะนะครับ ทุกครั้งประมาณสี่ทุ่มกว่าๆน้องก็จะ drop แล้วก็ down ลง แล้วก็ นะครับ come on in the bed นะครับ อยู่ในบนเตียง แต่เมื่อคืนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าๆก็ยังไม่นอนนะครับ ก็ใช้คำว่ามาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว เอฟ ซี ก็คุยทีแรกก็ เอ่อว่าจะไม่ on อยู่แล้วนะครับ น้องเคยบอกว่าตั้งแต่คืนก่อนว่าวันนี้อาจจะมาหรือไม่มาก็ยังไม่รู้แต่แน่ๆวันพฤหัสวันนี้นะครับ ไม่ on ไม่เจอนะครับ จะเจออีกทีนึงเมื่อก็วันศุกร์หรือว่าวันเสาร์นู่นนะครับ แต่วันนี้อาจจะมีมีข่าวคราวอัปเดตนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าติดงงติดงานนะครับ ช่วงนี้งานเยอะอยู่เหมือนกันอ่ะเป็นอะไรยังไงกันบ้างเมื่อเจอกันเมื่อคืนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เข้ามาก็ทักทาย เอฟ ซี ตอนนี้นะครับฟีดของน้องปรากฏว่านะครับทางด้าน TikTok ดันให้นะครับใช้คำว่าดันให้ คือเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนี้ครับผมเวลาน้อง on นะครับหรือว่า ไอ ดี บาง ไอ ดี ถ้า on สด คนที่เป็นแฟนคลับแล้วกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เนี่ยนะครับแบบใกล้ชิด คือเวลาแจ้งเตือนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยขนาดผมกดติดตามนะมันจะไม่เด้งขึ้นฟีดนะครับมันจะมีมีการแจ้งเตือน แต่เมื่อคืนปรากฏว่าช่วงหลังๆน้อง on มาบ่อยๆนะครับฉะนั้น มันก็เลยเด้งฟีดน้อง on ปุ๊บไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับมันจะแจ้งเตือนแบบฉบับนะครับคือเมื่อก่อนนะครับน้อง on แล้วก็กว่าจะได้แจ้งเตือนก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที แต่เมื่อคืนนะครับไม่เกิน ห้า นาทีนะครับปรากฏว่าแจ้งเตือนฉะนั้นเมื่อคืนก็เข้าไปเช้าหน่อย เข้าไปตั้งแต่คนเข้าติดคนเข้ากดดูน้อยประมาณหลักสิบนะครับคือหลักสิบก็ถือว่าโอ้ไวมากนะครับคือน้องก็วันนี้ทำไมฟีดเด้งขึ้นเร็วแล้วทุกคนก็ถามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ทำไมมาเร็วกันจังนะครับไม่ถึงห้านาทีคนเข้ามากันประมาณสามร้อยคน อย่างเมื่อก่อนคนกว่าฟีดมันจะเด้งสามร้อยคนนะก็ต้องรอประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีกว่าฟีดมันจะเด้งขึ้นนะครับก็ปกติธรรมดานะครับแหมใช้คำว่าตั้งแต่ นาทีที่หนึ่งจนถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะผลัดเปลี่ยนเข้ามานะครับดูจากอะไรครับดูจากคนเข้ามาทักทายสวัสดีครับสวัสดีค่ะจะสวัสดีกันแม้กระทั่งจะจบไลฟ์คนก็ยังเข้ามาสวัสดีค่ะเพิ่ง on เหรอถามกันแบบนี้แสดงว่านะครับคนที่เข้ามาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนคืออย่างนี้ครับท่าน ถ้าคนอยู่ on ประจำตลอดเนาะนะครับตั้งแต่ชั่วโมงที่หนึ่งเนี่ยมันขนาด feed คนดูมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่นี่นะครับมันคือมันเท่าเดิมสามร้อย ห้าร้อยนั่นคืออยู่เท่าเดิมนะครับคนเข้ามาแล้วก็ออกไปอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อคืนมีการคุยอะไรยังไงกันบ้างครับแล้วก็มีแฟนคลับมีคนดูว่านะครับมีคนเข้ามาถามอะไรยังไงกันเพิ่มเติมกันบ้างนะครับน้องก็มา confirm นะครับเมื่อคืนเป็นเอ่อเป็นเกี่ยวกับการมาเล่า moment นะครับวันก่อนน้องดูดวงนะครับเรื่องเกี่ยวกับงงเกี่ยวกับงานแต่ปรากฏว่าวันนี้น้องมา confirm ว่างานที่เคยคุยกันเมื่อคืนเนี่ยนะครับบอกว่าได้แล้วนะครับ confirm แล้วได้แล้วครับบอกว่าแม่นจริงๆตามหัวคลิปตามคลิปเสียงข้างต้นที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเป็นการ เป็นการการันตีและ confirm นะครับในการได้งานนะครับแล้วก็มาพูดคุยนะครับเมื่อคืนผมก็จับประเด็นอีกอันหนึ่งนะครับเกมที่น้องเล่น เมื่อคืนปรากฏว่าอ้าวน้องก็เล่นเกมเดียวกับผมและสายเดียวกับผมนี่นะครับคืออย่างนี้ครับท่านโลกออนไลน์เนี่ยมีเกมเยอะแยะมากมายหลายอย่างแต่หนึ่งในนั้นที่เป็นเอ่อ เป็นกระแสนะครับก็คือเกม อาร์ โอ วี แล้วเมื่อคืนเนี่ยใช้คำว่าเมื่อคืนเมื่อวานดีกว่าเนาะนะครับมีการอัปโหลด re-rank ใหม่นะครับ re-rank เออสำหรับใครเป็นมือโปรว่ามืออาชีพเนี่ยนะครับการ re-rank เนี่ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญน้องก็มาบ่นว่าอ่า เมื่อคืน re-rank แล้วก็ rank คงจะตกอยู่อยู่ไป Diamond นะครับต้องมาไต่ rank กันใหม่นะครับแล้วก็มาคุยกันเมื่อคืนก็มีตัวละครใหม่เข้ามาโอ้โหพูดปั๊บหูผึ่งกันเลยนะครับน้องก็เข้าไปกดใครที่เข้ามาทีหลังก็เฮ้ยน้องทำอะไรนะครับน้องดูอะไรยังไงอยู่นะครับเมื่อคืนก็กด อาร์ โอ วี แล้วก็ฟังคำอธิบายตัวละครใหม่นะครับ support ปรากฏว่าผมก็ลองไปเล่นสิครับตัวละครใหม่ที่น้องคุยถึงนะครับว่าหลังจากจะจบไลฟ์แล้วน้องก็จะลองไปเล่นดูนะครับ ปรากฏว่า work ครับผมแม่ถึงจะเป็นตัวละครที่ใช้ว่าใหม่เนาะนะครับใครเล่นไม่เป็นนี่ก็อาจจะเป็นสายสายแจกนะผมเข้าไปเล่นใหม่ๆก็เป็นสายแจกอยู่เหมือนกันนะครับเป็นเป็นสาย mage นะนะครับแต่เป็นสายปล่อยปล่อยตัวละครเข้าไปนะผมชอบ monster ที่น้องที่ที่ตัวละครปล่อยออกมานะครับแหมโหดดีแต่ตัวบางไปนิดนึงนะครับผมเชื่อว่าเมื่อคืนน้องก็อาจจะลองไปเล่นแล้วเพราะว่าหลังจบจากจบไลฟ์ก็ อย่างที่บอกนะครับฟรีสไตล์ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็เข้าไปคุยกันนะครับโอ้โหคุยกันนานมากนานมากปรากฏว่าคุยกันไปคุยกันมาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็เข้าไปเล่น พี เค กันแน่นอนนะครับแน่หลายคนก็เก็บนงเก็บนวมกลัวบัวกลัวนวมกลัวของมันจะบูดเมื่อคืน พี เค ปรากฏว่าได้ของมาเพิ่มอีกนะครับฉะนั้นภายในสามวันน้องต้องออนหนึ่งครั้งถ้าไม่อย่างนั้นของไม่ว่าจะเป็นนวม นะครับไม่ว่าจะเป็นหมอกนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชั้นอื่นๆนะครับแหมมันจะหมดนะครับมันจะหมดคือมันมีระยะเวลาอยู่นะครับเมื่อคืนก็มาเล่าหลายคนพยายามจะจับจ้องว่าเมื่อคืนนะครับจะมีเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าจะมีผู้บ่าวนะครับผู้บ่าวเข้ามาคุยอะไรยังไงกันไหมเมื่อคืนผู้บ่าวก็มานะครับแต่ไม่ใช่ผู้บ่าวที่เราคิดนะครับไม่ใช่เอ่อผู้บ่าวเอ่อน้องกันเนาะนะครับเมื่อคืนไม่ไม่เห็นนะครับไม่เห็นนะครับเพราะว่าแต่ผมก็อืม ใช้คำว่า พยายามลุ้นอยู่แต่ก็ไม่เห็นจริงๆนะครับเมื่อคืนมีใครเข้ามาไหมนะครับมีคุณเทียนะครับที่เข้ามาพูดคุยอยู่นะครับเอาจริงๆคนที่เข้ามาผู้บ่าวคนแรกที่เข้ามาก็เป็นแบงค์นะครับเข้ามาพูดคุยแต่ก็อย่างที่บอกนะครับเข้ามาก็ในรูปร่างลักษณะน้อยใจหน่อยเพราะว่าฐิสาไม่คุยด้วยกับแบงค์นะครับ จะเป็นการคุยกับ เอฟ ซี มากกว่านะครับบางครั้งบางบางจังหวะก็เหลือบมานิดนึงนะครับแล้วก็ดึงเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโลก TikTok เข้ามา พี เค นะครับผู้สาวสามผู้ชายหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าแมตช์แรกก็เป็นการอัดอั้นของของแฟนคลับก็แล้วกันเพราะว่าฐิสาไม่ได้ออนบ่อยเนาะนะครับก็เป็นการปล่อยของแมตช์แรกก็เก็บชัยชนะไปเดี๋ยวเก็บวินไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปเล่นมา คุณเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็เข้ามา พี เค เมื่อคืนผมนั่งดูอยู่ประมาณสามแมตช์เนาะนะครับแมตช์ที่หนึ่งแมตช์ที่สองแมตช์ที่สามและแมตช์ที่สามนั่นนะครับก็จะเป็นคุณเทียเข้ามาเนาะทีแรกว่าก็น่าจะไม่มีอะไรยังไงละนะนะครับเพราะว่าทีแรกว่าน่าจะน่าจะเอ่อจะดาวละนะครับเพราะว่ายังมีงานอยู่อะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ปุ๊บเข้ามาปุ๊บก็ น้องก็รู้สึกเบลอๆกันหน่อยเนาะนะครับบอกว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในในแก๊งเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเล่นเล่นคู่กับใครก็ได้นะครับจับคู่ใครก็ได้เดี๋ยวจะเวียนกันครบสามน้องก็เบลอๆกันนิดนึงนะจะโอน้อยออกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีการหัวเราะไปว่าฐิสาสับสนอะไรยังไงกันหรือเปล่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ เมื่อคืนสำหรับฐิสานะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ไม่มีสดนะครับจะเป็นการเก็บตกคลิปที่เหลือที่ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเดี๋ยวต้องไปดูเบื้องหลังกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าตามรายการต่างๆจะมีอะไรยังไงกันไหมนะครับอ่าอย่าลืมนะครับ เร็วๆนี้น้องจะมีงานอีเวนต์นะครับมีอีเวนต์ เอ่อถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวมันมีอะไรยังไงกันต่อเพิ่มเติมวันนี้ก็จะเก็บข่าวคราวและขมวดมาฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณห้าโมงถึงหกโมงเย็นวันนี้นะครับถ้าเวลาไทยก็ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใครที่ไปในงานนะครับน้องไม่ได้เป็นตัวเอกนะครับน้องไปงานอีเวนต์นี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นดารารับเชิญนะครับตัวตัวหลักนะครับจะเป็นดาราท่านอื่นแล้วงานอีเวนต์นี้ไม่ใช่ มีเฉพาะน้องนะครับมีดาราหลายคนที่เข้าไปร่วมนะครับน้องก็มาแจ้งนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวหรือว่าคลิปหลุดอะไรยังไงมานะครับก็จะมาเล่าและขมวดนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแต่ก็ฝากไว้ก่อนนะครับน้องไม่ใช่ตัวเอกนะนะครับเป็นดาราร่วมครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็เอาข่าวคราวทางโซเชียลมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแค่นี้กันก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ